สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422
สมุทรสงคราม จัดกิจกรรมเดินแบบกิตติมศักดิ์ งานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 ที่เวทีกลางศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม นางนิสากร วิศิษฏ์สรอรรถ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วย นายกรกฎ วงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นายรณัฐชัย พุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นางณัฐสุดา วงษ์สุวรรณ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์ งานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 โดยแต่งกายด้วยชุดไทย ประเภทย้อนยุค ชุดไทยพระราชทาน ชุดผ้าไทยพื้นถิ่น ชุดราตรี ผ้าไทย ชุดผ้าไทยใส่สนุก ประเภทครอบครัว หน่วยงาน องค์กร หมู่คณะ และผู้มีอุปการะคุณพิเศษ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม จัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นผ้าไทย สร้างรายได้ให้ชุมชน เป็นกิจกรรมหนึ่งในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม และบริเวณใกล้เคียง
ไปดังๆ อีกเช่นเคยนะคะ
ครับผ วันนี้นะครับท่านรองบิ๊กนะครับมาด้วยผ้าไหมลายพระราชทาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยลายสิริวชิราภรณ์นี้
ลายนาคพันมหา งามสง่าด้วยผ้าไหมแพรวา รายนาคพันมหา ซึ่งจะถ่ายทอดออกมาด้วยพระ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านนิสากร วิศิษฏ์สรอรรถครับผมนี่นะครับ โอ้โหชุดของนะครับ
ค่ะ สวยสง่างามและมีความกระฉับกระเฉงนะคะ สมกับที่เป็นผู้นำที่เปี่ยมล้นไปด้วยหัวใจจิตอาสาในค่ำคืนนี้อย่างแท้จริงค่ะ
โอ้ โหส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บท่านอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านสถิติจังหวัดสมุทรสงครามครับ ท่านคลังจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและท่านที่ เรียกว่ามาเป็น FC แล้วก็ได้มาร่วมบุญ
เวทีสักครู่นะคะ
ให้ท่านยืนเป็น center ให้เราก่อนนะครับจะได้
ที่ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราทุกท่านนะคะ ผ่านกิจกรรมการเดินแบบกิตติมศักดิ์แบบนี้นั่นเองค่ะ
ให้สมกับ
นี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่เครื่องแต่ง
ทีมข่าว AECTV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน